สวัสดีค่ะ วันนี้มาช่องเตยห้าจีแอนหมอกระดังค่ะ ซึ่งวันนี้เตยไปพบเพื่อนร่วมเล่นแผ่นโพลีนะคะ อันเมื่อกี้อ่ะ อันที่เป็นงานตระกูลวงญาติอ่ะ นั่นแหละ มันอ่ะจะขอท้าให้ให้เตยไปทำคลิปที่นั่นอีก ที่สถานที่นั่นอ่ะ จะชอบมาก ที่นั่นอ่ะเป็นสถานที่ที่ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมเตยชอบไปอีกนะ จะได้เล่นสบายสบายอ๋อไม่ต้องคิดว่าว่าทำไมเตยแบบนี้ออกก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเตยก็ชินเต้นแล้วค่ะ เพราะว่าเตยชินแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ในสกุลแล้วก็พูดกับเตยด้วยค่ะ ไม่งงมากเลย เป็นโนหนึ่งเปล่าวะ ไม่ใช่เลยค่ะ แต่ว่าเตยชินแล้วล่ะ ชินชินชินกับคำนี้แหละ แต่เตยอะไม่สนใจหรอก แต่ทนมาเยอะแล้วล่ะ อ๋อเดี๋ยวไปไปไล่ไก่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชุบกันต่อนะคะ ตอนเนี้ยเตยอะคิดว่าไอ้ตีส่งความร่ำลืออะมันอยากท้าแหละ แต่ว่า แต่คิดว่าเตยจะไปหาไอ้ตีกับไอ้ไก่แหละ ถึงกูถึงเตยจะเกลียดมัน แต่เตยไม่สนใจ คือช่วงนี้เตยคิดว่าจะทำคลิปนะคะกดไลค์แชร์ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นด้วย แล้วก็บ๊ายบายนะคะ จุ๊บ
เตยแกเข้าไป
บาย